คนที่อยู่ในทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นรายการเพื่อนบอกให้ลองทำ podcast ตอนที่ 137 Co-op Podcast ของทางช่องพี่กู้ Coolerist ด้วยนะฮะ ก็ถือได้ว่าวันนี้ก็
จำเลขไม่ได้แล้ว
จำเลย
เดี๋ยวไว้ไปใส่ให้ <laughs> จำเลขรายการตัวเองไม่ได้แล้ว
<laughs> แล้วก็แขกรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งพูดง่ายๆก็คือเป็นสหายร่วมเล่นเกม นั่นก็คือทางคุณปอนหรือว่าแอดมินปอชาวท่าแซะนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีช่องแชททุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราตามธรรมเนียมทุกๆปีครับ เราก็จะมานั่งดูกันว่าเกมประจำปีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ กับรางวัล Game of the Year ประจำปี 2022 ที่ The Game Award นั่นเองนะครับผม ปีนี้เราก็จะมานั่งคุยกันกับสาขารางวัลต่างๆ ว่าเกมไหนน่าจะเข้าเกมไหนน่าจะเป็นยังไงบ้างพร้อมกับบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับผม
เอาจริงๆ การเข้าชิงในหลายสาขาในปีนี้ค่อนข้างดุเดือดนะครับ
ใช่
แม้กระทั่งตำแหน่ง 2 รางวัลใหญ่Game of the Year กับ Direction of the Year ก็ยังแอบรู้สึกว่ามีโอกาสจะฟุกๆได้นะ มีโอกาสจะส้มหล่นส้มหล่นได้นะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปนะเดือดหลายสาขาเลย ไล่ๆไปเลยครับคุณอ้น
มาครับผมกับ Best Esport Event นะฮะ อันนี้พูดกันตามตรงคือดูไม่ครบทุกอันว่ะ คือรู้ว่า EVO ปีนี้นี่ก็ดูเหมือนจะกลับมาใหญ่อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าส่วนของ League of Legends ตัว World Championship พูดตามตรงก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ฝั่งลีกเองเนี่ย เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเล่นใหญ่ แล้วก็กลายมาเป็นเหมือนกับมาตรฐานสำหรับวงการ e-sport ทั่วโลกในการนำเสนอ
ก็ Riot นะเนาะ Presentation เขาเด็ดอยู่เสมออยู่แล้วนะ
แต่ว่ามันตัดไปอันหนึ่งคุณ TI
TI เนี่ยด้วยความที่ปีนี้มันมาจัดที่สิงคโปร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีคนไทยหลายท่านก็ไปนะรวมไปถึงที่หลายๆคนก็ดูสดก็มีความรู้สึกว่า production มันดูด้อยลงนะมันก็มีความแบบว่าไม่รู้มันถูกจำกัดด้วยอะไรด้วย budget ด้วยสถานที่หรือความฉุกละหุกหรือทีมงานหรืออะไรอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าผมเข้าใจว่าการจะแบบจ้าง production จากยุโรปหรืออเมริกาแล้วบินมาสิงคโปร์ทั้งทีมนี่อาจจะอ้วกแตกผมคิดว่าเขาอาจจะมีการ outsource ไปหาเจ้า local มันก็เลยมาตรฐาน
ใช่
drop ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ว่าถึงขั้นว่าไม่ติดเข้าชิงเลยหรือเปล่านี่ก็อันนี้แล้วแต่ใครจะพิจารณานะเราก็ไม่รู้นะ
ไปที่รางวัล Best Esport ดีกว่า มีทั้ง CSGO Dota 2 League of Legends Rocket League แล้วก็ Valorant พูดง่ายก็คือแทบจะเป็นหน้าเดิมหมดเลย ยกเว้นว่าปีนี้เหมือนจะมี Valo เข้ามาแทน สมัยก่อนมันจะเป็นอะไรนะของ Overwatch ตลอดประมาณเนี้ย ผมแอบรู้สึกว่าปีนี้น่าจะเป็นปี Valo เปล่าวะ
ผมก็ให้วาโลอะ
ผมว่าก็น่าจะเป็น Valo แหละ เพราะว่าปีนี้เขาดูแรงจริงอะ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับเกมอื่นๆ แล้วผมแอบรู้สึกว่าเกมอื่นๆดู drop ๆลงไปพอสมควรนะ
อืม
น่าจะได้เพราะว่ามันเป็นความหน้าใหม่เนี่ยแหละ ไปที่ Best Multiplayer ครับ
Best Multiplayer เหรอ
Overwatch 2อะมึงตัดทิ้งไปก่อนเลย
ถ้าให้ Overwatch นะผมจะบอกว่ากรรมการมึงรับสินบนแล้วล่ะไอเชียเกมแม่ง
<laughs>
เพิ่งออกมามึงจะมาให้รางวัลเขาอะไรขนาดนั้น
แล้วด่าชิบหายด้วยนะเรื่องของเรื่อง
พอดีว่าผมเห็นว่า Multiversus อะกระแสมันแรงมากแต่ผมคิดว่า
อืม
Multiversus จะไปได้ในสาขาเกม Fighting
อ่าฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือ Call of Duty Modern Warfare กับ Splatoon 3 ที่ผมมองว่าน่าได้
อืม พูดตามตรงผมคิดว่าด้วยความที่มันเป็นรางวัล The Game Award ผมแอบรู้สึกว่าแม่งจะเป็น Call of Duty ว่ะ
คิดเหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะเออ ไปกันต่อครับ Best Fighting Game มันคือ Head to Head Combat ใช่ปะเนี่ย
คือเราเข้าใจมาว่าอย่างนั้นเราก็เลยงงว่าซีฟูมันมาจากไหน
Sifu บอกเป็นเกม action adventure อะไรอย่างเงี้ย เรายังพอเข้าใจแต่แบบ พอบอกว่าเป็น Fighting Game อ่ะ เรารู้สึกว่าแบบ
คือคุณไปดูสาขาเกม action กับ action adventure มันแน่นมากจนไม่มีที่จะเบียดเข้าไปแล้วมั้งผมคิดว่า
เออ ก็เลย อ่ะ Multiverse ละกันจากผ่านหูผ่านตานะจ๊ะ ไปกันที่ต่อมาครับ Best VR AR
อืม
อ่าไม่ได้เล่น VR เลย
ผมจำได้ว่า After the Fall เพื่อนผมเล่น คือเพื่อนผมใช้คำนี้ไว้ว่า After the Fall อ่ะ มันคือถ้าเกิดคุณมีเครื่อง VR คุณต้องซื้อ
อื้อหือขนาดนั้นเลย
ใช่ คือประมาณแบบเหมือนเป็นเกมติดเครื่องเลยอะประมาณว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าคุณมี VR ยังไงคุณก็ต้องเล่นเกมนี้เว้ย เพราะว่ามันเป็นเกมแนวแบบ shooting gunplay เล่นดีมาก แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เราสมมุติว่าเราจะเล่นคือหลาย ๆ ครั้งอะพอเล่นเกม VR เสร็จปุ๊บอะเรื่องตรรกะในการที่ตัวละครเราจะเดินจะเล็งจะมีการ reload กระสุนประมาณเนี้ย บางทีมันกลายเป็นเรื่องยุ่งยาก
อืม
แต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันสามารถที่จะเลือกเป็น option แล้วก็ปรับได้อะไรได้ประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะได้ เกมอื่นที่เคยดูดูมาก็แอบรู้สึกเฉย ๆ Among Us VR นี่คือแบบมึงจะไปสู้กับ Among Us ตัวหลักของมึงได้ยังไงวะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็น After the Fall นะ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์กันเพิ่มเติมได้นะฮะ
อ่า
ป่ะรางวัลต่อไป Best Mobile Game ผมตัดทิ้งก่อนเลย
มา
2 เกม
ครับ
เดียโบ
มีอะไรบ้างครับ
Diablo Immortal มึงไปก่อนเลยป่ะ
<laughs>
เกมที่ 2 Tower Fantasy
กับอีก
อืม
Tower Fantasy คนบอกว่ามันจะกลายมาเป็น Genshin Killer พวกเราอยู่ในวงการกันมานานมากจนกระทั่งเรารู้อยู่แล้วว่า เมื่อเติมคำว่า Killer ต่อท้ายเกมใด ๆ ก็ตาม
อืม
<chuckles> ไอ้นั่นตายเอง
เจ๊งหมด
ไอคนที่เป็น killer นั่นจะตายห่าซะเอง ซึ่ง
อ่า
โอเคไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ดีนะ แต่ว่า
เออ
ด้วยศักดิ์และสีด้วยบารมีอ่ะเขายังแพ้เว้ย
อืม
ผมไม่รู้ว่าคณะกรรมการจะคิดยังไง แต่ถ้าเกิดนับเรื่องความ
อืม
mass สุดในบรรดา 5 เกมเนี้ยก็ยังให้ Genshin อยู่ดี เพราะว่าคนก็จะชอบพูดกันว่า community ของ Genshin แม่งเหี้ย
อืม
ซึ่งนั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าเกมมึง mass
อ๋อ
<chuckles> อืม
Best Indie Game ครับ
อืม
Best Indie Game นี้ก็โหดครับ เพราะว่า
หมด
นอกจาก Stray และ Tunic ที่เราพูดไปแล้วนะ Cult of the Lamb นี่ก็ดีมากๆนะครับ มีคนบอกว่ารางวัลใหญ่น่าจะเป็นของ Stray นะ
คิดว่า
มันเป็นรางวัลใหญ่แหละถือว่ามันเป็นรางวัลใหญ่อยู่
คือตอนนี้เรามองว่า Stray มันจับคนได้ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่เป็นเกมเมอร์ที่รู้สึกว่าอยากหาเกม
ครับ
adventure กลุ่มที่ 2 คือคนนอก
ครับ
ที่สองคือทาสแมว
กลุ่มที่ 3 คือทาสแมว
ทาสแมว
รู้สึกได้ว่ายังไงก็น่าจะเป็น Stray
อืม
ป่ะ รางวัลต่อไป Best
ไดเรก
Game Direction โอ้โห
God of War
เฮ้ย จริงเหรอ
อืม
ครับ
คือผมมองว่าถ้าเทียบกันน่ะคุณเอิญ God of War มันเป็นเกมที่มันต้องมีความพอดีกันหลายอย่างมากเลยนะ
อืม อืม
คือฉากแอคชั่นเขาใช้มุมกล้องตัวเดียวไม่ cut follow ไปเรื่อยๆ dolly ตามตัวละครตัวนั้นเกิดแอคชั่นอะไรขึ้นอ่ะถอยออกมาซูมกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จังหวะของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหน้าจอตัวเอกกำลังจะสู้กับตัวอะไรกำลังจะฟันตัวอะไรกำลังจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
dialogue ที่จะพูดให้สอดคล้องมีอารมณ์ร่วม ระหว่างการประจนภัยถ้าสังเกตละครที่เดินไปกับเราก็จะมีเรื่องพูดคุยกับเราตลอดเวลาไอ้
อืม
ต่างๆเหล่านี้มันใช้การกำกับทั้งสิ้น
อืมฮึ
ในขณะที่ Elden Ring อ่ะมันคือหย่อนเราลงไปในโลกกว้าง
อ่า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 
ที่มันคือจิ๊กซอว์ 1,000 ตัวที่ทุ่มลงไปปึ้งไปต่อเอาเอง
อืม
พอเราต่อตรงมุมขวาบนได้แล้วก็เอ้ยเชี่ยมันเป็นรูปแล้วว่ะอ๋อมันมีรูปนี้เหรอแล้วมันก็กระตุ้นความใคร่รู้ให้เราแบบไปต่อจิ๊กซอว์ที่เราเจอตัวอื่นใหม่จนเราสุดท้ายเราจะได้เห็นภาพใหญ่ที่คุณจะตีความรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอะแต่ว่ามันคือการโยนจิ๊กซอว์ลงไปไง
อืม
ใช่ป่ะมันยากตรงการวางอะไรหย่อนไว้ให้คุณว่านี่คือ point of interest ที่คุณต้องไปสำรวจนะมันจะมีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม น่าจะประมาณนี้ไปกันที่รางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลที่ใหญ่ที่สุด
ครับ <laughs>
รางวัลสุดท้าย Game of the Year อันนี้ผลโพลเมื่อวานผมทำผลโพลระหว่างไลฟ์ก็ชนะกันไปอย่างค่อนข้างจะเอกฉันท์นะประมาณ
อ่า โอเค
ฮะ
60% กับ 30% เลยนะครับ
มันคือ
Elden Ring ครับ Elden Ring ชนะครับ Elden Ring ได้ประมาณ 60% God of War ได้ประมาณ 30%
อืม
อืม
แต่ผมแอบรู้สึกว่าแม่งที่จะได้คือ God of War ว่ะ
อืมนะ
จริงๆจริงๆผมแบบรู้สึกว่าทุกคนอาจจะให้ Elden Ring ในใจเว้ย แต่ว่าคนที่ได้สุดท้ายมันจะเป็น God of War เว้ย เพราะว่าถ้าจะบอกว่า Elden Ring ก็จะมีปัญหาเรื่อง accessibility ถูกปะGod of War คือมึงน่าจะได้รางวัล accessibility ด้วยซ้ำคือประมาณแบบว่ามึงสามารถรัวปุ่มเดียวก็ได้ ทุกคนคือสามารถที่จะเข้ามาดำดิ่งกับเนื้อเรื่องได้อะไรได้ประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะได้เป็นประสบการณ์ที่เข้าถึงคนจำนวนมาก เราใช้คำนี้แล้วกัน ในขณะที่ Elden Ring อ่ะมันจะเป็นแบบเนื้อเรื่องกูก็ไม่รู้หาอะไรสักอย่างหนึ่งเกมแม่งก็เล่นยากชิบหายด้วย คือดีแต่มันแบบมันเข้าถึงได้ยากประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันที่ 8 ธันวาคม ใช่ไหม
ใช่ เวลาไทยอาจจะเป็นวันที่9ครับเดี๋ยวมารอดูกันยังไงก็คงไลฟ์ดูกันอยู่แล้วแหละ
ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะพูดอย่างที่พูดในทุกๆ ครั้งละกันกับทุกๆท่านที่กำลังรับชมกันอยู่นั่นคืออาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบพวกเราก็ดีใจนะครับและยังไงก็ตาม เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ